มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียวคะ
ฮึ มันก็เรื่องของฉัน แล้วตอนนี้เธอ มีคนที่ชอบแล้วหรือยัง
ก็คนที่ถามคำถามชาพินเมื่อกี้ไงคะ
งั้นเหรอ แต่เสียใจด้วยนะ ในหัวใจของฉัน ไม่เคยมีเธออยู่ในนั้น
ท้องฟ้าคืนนี้ สวยเหมือนหลัวๆเลย
นี่พี่ชอบคนตรงหน้าตาเหรอ ทำไม ถ้าหลัวไม่สวย พี่ก็จะไม่ชอบหลัวแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่สักหน่อย พี่แค่เปรียบเฉยๆน่ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
Oh no.
เคน นัดฉันมามีอะไรเหรอ
คือ ผมชอบผู้หญิงคนนึง
เป็น
นิสัยคล้ายๆเธอเลย ต้องทำยังไงเหรอ
ใจ ยิ่งเราใกล้ชิดกัน ยิ่งหวั่นไหวเธอสบตากับหลบตาเธอ